หมูสับ
เอาเอาช้อนมาอีกอันนึงดิ
ไหน นี่ ต้องเอาช้อนอีกอันปะ
นี่ไงก้อนใหญ่ๆก็ได้
มันจะก้อนใหญ่จะไม่สุกอะสิ
สุก
หมูกระเทียม หน่อไม้ที่หน่อไม้ที่เขาต้มขายนี่คือเขาจะกินได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือไม่กินแล้วใช่ปะ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ย เนี่ย กินได้แค่นี้ใช่ไหม
อืม
เออไม่แน่ใจเพราะเราเคยซื้อเขากินไม่เคยซื้อมาแบบนี้มากินสรุปกินได้แค่ตรงนี้ โอเค จิ้มน้ำพริกกิน <laughs> อันนี้คือส่วนที่กินได้อันนี้คือส่วนที่ทิ้งใช่ไหมทำถูกเปล่า หน่อไม้ต้มกินกับน้ำพริก เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำพริกนรกนะคะบีบน้ำปลามะนาวแล้วก็ก็กินกับไข่ต้มหน่อไม้แล้วก็ข้าวที่หุงไว้แล้วก็ไปเวฟมานะคะ อืมพี่หมีต้มจืดต้มจืดหมูสับแบบว่า อืมหมูแน่นๆรอกินกันมื้อเย็นวันนี้ก่อนเข้าเวร โอ้ หมูเต็มเลย โอ้ยกระทะร้อนหม้อไฟ หรืออะไรดีเรียกไม่ถูกโอ้ยหมูแน่นๆโอ้กินกับข้าวพี่หมีหยอกกับน้ำปลาเป่าฮือ น้ำพริกนรกไข่ต้ม หน่อไม้ต้มข้าวสวยเวฟมา จบข่าว